สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามมื้อนี้บ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมพูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 23 กันยายน 2566 วันนี้อากาศดีแต่เช้าพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสเลยบ่มีฝนพี่น้องคนมาซื้อมาขายหลายหลายเต็มสนามเลยพี่น้องบ้านสว่างวัวงามสิได้พาพี่พาน้องชมงัวไปไล่โตไปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดคู่ใดก็โทรมาต่อรองกับน้อยหอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นก่อนชมงัวงามก็ฝากแน่พี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามเฮานำแน่ผู้ใดอยู่จังหวัดใดอยู่เมืองใดบ้านใดก็ทักทายกันมาพี่น้องเนาะฝากผลเป็นจังไดทักทายกันมาพี่น้องมาเปิดงัวงามกับหอยดาราสุวรรณภูมิเพิ่นพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามพี่น้องแม่ก็งามของหอยดาราแม่ย่าวอาลาดปานรถไฟเขาเอิ้นนี่45เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
รับส่งพร้อม
มีรถรับส่งพร้อมอย่าไกลเด้อแต่ว่าทัวร์อีสานได้อยู่เพิ่นว่า <laughs> อุ้ยแม่ยาวคักเนาะยาวปานรถไฟนี่เขาเอิ้นว่ายาวปานรถไฟแต่ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งลูกสาวงามเพิ่นพี่น้อง45เด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามๆลูกพ่อดังนี่พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นแดงจึ้งครึ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง อุ้ยเบิ่งลูกสาวแข้งขาตนโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ อ่ะลูกสาวเพิ่นแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องนะ นี่แม่ลูกลูกแม่45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สูง145ได้อยู่ความสูงเพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามเนื้อหนังดี45เพิ่นเปิดไว้ อุ้ยสุดยอดผู้ใดสนใจเขาโทรมาต่อรอง มาเบิ่งแม่สาวหน่อยตัวนี้บ่ทันเต็มปานใดท้ายสูง130ได้แต่ว่ามันบ่ทันเต็มเลยพี่น้องหูแน่ เขาแต่งแล้วพี่น้องเขาแต่งแล้วเรียบร้อยนี่เบิ่งพี่น้องนี่ เบิ่งแข้งขาตนโตพี่น้องหน้าตา แม่สาวหน่อยบ่ทันเต็ม
27ตัวนี้
27เนาะตัวนี้27พี่น้องมีรถรับส่งพร้อมเพิ่นว่าหอยดาราตัวนี้เด้
นี่25นี่
25แต่งเขาเรียบร้อยตัวนี้แต่งเขาทั้งสองตัวพี่น้องอันนี้25เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้เพิ่นว่ามีรถรับส่งพร้อม ตัวนี้น้อยลงมา25 27แล้วก็45เท่านี้เนาะหอยดาราเนาะ
แม่น
อ้าวฝากเบอร์โทรหอยดารา
06
06
303
303
27
27
324
324โทรมาเลยโทรเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ส่งเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
ส่งเดี๋ยวนี้
ถ้าเบิดชุดต่อได้หลายพร้อมเพิ่นว่า ส่งฮอดคอกเพิ่นว่า เอาไปเลี้ยงให้จะเครื่องมือ <laughs> อ้าวขอบคุณหอยดาราหลายๆมาครับผมครับผม ย่างต่อพี่น้องมาทางพี่น้อง มาเบิ่งงัวงามทางพี่โอ้ยเพิ่นผูกไว้จักงัวผู้ใดทางผลงามงามพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวทางพี่น้องอ่ะ ย่างมา คือคักเด้พี่น้องมื้อนี้คือคักพอสมควร เพิ่นผูกไว้ขี้ตม มาซื้อหรือมาขายแม่
มารอเบิ่ง
โอ้มารอเบิ่งได้แล้วบ่มานแล้วบ่
ย่างอยู่จ้ายังบ่ทันได้หมานอยู่
โอ
<laughs> รอ้เบิ่งก่อน
มาจากไสครับ
มาจากไอ้กำมะลาไสจ้า
อ๋อกำมะลาไสกาฬสินธุ์พุ่นเนาะ
จ้าจ้า
แม่น้ำเปล่าพุ่น
แม่น้ำซีอยู่เลาะแม่น้ำซีนี่ล่ะติดจังหารเฮาจ้า
โอ้อยู่แถวแม่น้ำซีจังหารโอ้เลยจังหารไปก็สิแม่น ลำปาวเนาะ
แม่จ้า
โอเคเพิ่นมาจากกำมะลาไสกาฬสินธุ์มารอเบิ่ง
มารอเบิ่งกับตาแต่ว่าก็งามหลายอยู่ก็บ่ทันได้
หลายอยู่เนาะราคาก็พอฟังเนาะ โอ้เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงงัวสิเอาไปเลี้ยงอัน
จ้า
ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อคันบ่ได้มารอกับเบิ่งบ้านสมหวังงัวงามเฮานำแน่ <laughs> โอ้บ่ครับบ่
จ้ามาประจำดอกจ้า จ้า
โอ้อ่ะมันหมาเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
อ่ะมาเปิดงัวให้เพิ่นพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวเนื้อหนังดีดีพี่น้องแม่สาวตัวนี้งามงาม สีสันสีกาบไหลงามแห้งพี่น้องเนื้อหนังดีดีพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหางยาวๆต้นโตดีเบิ่งเต็มโตพี่น้อง ราคาเอิ้นให้ต่อรอง
จ้ามันมีหมอง
ต่อรองเอา
มีหมองอยู่
เว้าถือกันต่อได้หลายเพิ่นว่า
กันต่อได้หลาย
<laughs> เปิดเท่าใดก่อน
เปิด 27,500จ้ะ
ว้ายพี่น้อง27,000ได้พี่น้องนี่ เบิ่งต้นโตมันที่ละพี่น้อง27ประกันเบิดทุกอย่างสีสันหูน้ำไตงามเบิดทุกหม่องพี่น้องเนื้อหนังดีแต่ว่าสีออกกาบไหลพี่น้องสีออกนวลๆแน่เบิ่งเครื่องดำที่พี่น้องหางงามหางเกือบลากดินพี่น้องงัวตัวนี้
ครบเครื่องจ้ะ
27บุ้ยพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่น งามอีหลีพี่น้องสุดยอดสุดยอดพี่น้อง27 27ได้นี่ บ่แพง27นี่
27
เอาแม่ให้เพิ่นเท่าใด โอ้งามพ่อเอาไปเลี้ยงมันเนื้อหนังดี งัวแนวนี่จอยยากเพิ่นว่ามันอ้วนอ่ะ
แมนหัวทรงนี่บดมีจอยนี่
<laughs> มันหนังดีมันหนังหนาเขาเอิ้นหนังหนา
หนังดี
อ่ะมีอีกบ่มีตัวได้อีกบ่
บ่มีจ้ะ
อ้าวเท่านี้เนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
080จ้ะ
080
031
031
3052
3052เพิ่นมาจาก
มาจากกาฬสินธุ์จ้ะ
เนี่ยมาจากกาฬสินธุ์นำกันเพิ่นมึงรอมึงหันกับกาฬสินธุ์ <laughs> อ้าวมันหมาเด้อครับผม27ได้พี่น้องนี่27ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับได้แต่ว่าเพิ่นสิได้ขายอยู่นี่เพิ่นกำลังมักอยู่ <laughs> อ่ะย่างต่อพี่น้อง เอ้ามาทางพี่ลืมตัวล่ะลืมมาทางพี่ มาเบิ่งแม่สาวหน่อยอีกตัวหนึ่งพี่น้องก็คือยืนงามแต่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเต็มตัวได้ยืนเบิ่งเต็มตัวได้พี่น้องตัวนี้เปิดเท่าไหร่ฮึ
23,500จ้ะ
23,500พี่น้องแม่สาวตัวนี้ยาวเด้อพี่น้องต้นโตโค้งสร้างเบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเนื้อหนังโค้งสร้างบ่ทันเต็มบันไดยังขาดเลี่ยมเลี่ยมโตดีพี่น้องเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาสายหู แน่นิดนึงเอ้าเครื่องดำพี่น้องหางงาม แข้งขาดีเบิดพี่น้องน้ำไตก็งามสีสัน ดีพี่น้อง23เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้พี่น้องบ่ธรรมดาราคาต่อรองเครื่องดำเครื่องงาม เบิ่งแข้งขาพี่น้องแข้งขาดี ใส่อีกครับบัดนี้ เอ้ามาตัวเดียวนี่เอ้าเขามาหักงัวเนี่ยจังหน่อยเพิ่นได้มาตัวเดียวว่าซั่นมื้อนี้หรือเพิ่นหมานแล้วบ่จักตะกี้เนาะ ขายเบิดแล้วเพิ่นว่าเหลือตัวเดียว23ต่อเอาพี่น้องต่อรองได้หลายเพิ่นว่าเอ้าฝากเบอร์โทรครับบัดนี้
091
091
370
370
5524
5504โอ้ 5524เนี่ย
5524 จ้าห้อยลี่กับมาลาใสจ้า
ห้อยลี่กับมาลาใส่ใส่ล่ะเพิ่นไปใส่ล่ะ
เลาะจ้า
เพิ่นรออันอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานมันคือหมานไว้แต่เหลือตัวเดียวเพิ่นว่าเอ้าย่างต่อพี่น้องย่างต่อห้อยลี่เพิ่นเลาะแล้วว่าซั่น
แม่ลูก
นั่นบ่แม่ลูกบ่ เปิดเท่าใดแม่ลูกนี่
ไป54ค่ะ
54พี่น้องอุ้ยลูกสาวผู้ใด
จ้าลูกสาวไปก็
เบิ่งลูกสาวเพิ่น
จ้าวิโก้
โอ้เจ้าวีโก้ลูกสาววีโก้เบ้ยเบิ่งหูเพิ่นพี่น้อง
หัวนี่
มาคืองามแท้พี่น้องเบ้ย แม่
ยืนเฝ้าอยู่นั่น
สาวน้อยพี่น้อง
จ้อยนี่
นั่นแม่เพิ่นพี่น้องให้ลูกดีเนาะ
จ้า
ให้ลูกดีดีพี่น้องลูกสาววีโก้เด้พี่น้องโอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น เบิ่งลูกสาวเพิ่นใส่กันบาดนี้โอ้ยสุดยอดการจ่ายลูกพี่น้อง เท่าไหร่กันล่ะสี่หยังก็
54,000
54,000เด้พี่น้องแม่โค้งสร้างใหญ่แม่สีกาบไหล แม่นี่สายพันธุ์ดีเนื้อหนังดีลูกสาวเบิ่งพี่น้องวีโก้ 50,000 กับ 4,000
ค่ะ 50,000 กับ 4
ลูกสาวสวยรับประกันความสวยลูกสาวเพิ่น
แมนค่ะ
นี่2ตัว 54,000พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาฝากเบอร์โทรครับบัด
จ้า 097
097
352
352
1948จ้าแม่เป้าน้ำมนต์ค่ะ
1948 แม่เป้าหน้ามน เพิ่นได้มาฝากพี่ต้องเอ้าเฮ็ดเขาล่ะ
จ้าเฮ็ดเขาให้
โอ้เฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้พี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดอีกเรียบร้อยเบิดซุอย่างล่ะ
ค่ะ
ยังตาขุมเนาะใส่ตาขุมอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นแม่เป่าพี่น้องเพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้อง ย่างมาทางพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คึกคักเด้พี่น้องคึกคัก คนมาซื้อหลายเด้พี่น้องได้สัมภาษณ์เพิ่นคนมาซื้อก็มีคนมาซื้อก็หลายอยู่มาทางพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ งัวงามทางพี่โอ้ยจะมางามของผู้ใดเนาะคือโพดเนาะ สูงเกินเถินสวัสดีครับ สมาได้มางามแท้ฮือ ปื้ยแม่สาวสวยในสนามมื้อนี้ว่าแม่นเพิ่นเด่นพี่น้องวุฒิสุดยอดสูง150เฮ้
50ขึ้น
50เนาะ150ได้เด้พี่น้องหางเกือบลากดินสูงไปได้หางก็ยังยาวอยู่พี่น้อง เบิ่งสายหูแน่เนาะหูกระทบแน่พี่น้องอู้แต่ว่าโค้งสร้างสุดยอดสีสันดี เบิ่งน้ำไตเพิ่นพี่น้องต้นโต บ่ทันท้องตัว
ทับแล้วครับ
โอ้
รอบแล้วครับ
เพิ่นทับแล้วผ่านรอบแล้วเอาไปรุ่นเอา เบิ่งทายไก่ที่พี่น้องทายไก่บ่ได้มันใหญ่ ถอยออกมาเด้นี่ ทายไก่เบิ่งเต็มโตเลยพี่น้องเครื่องดำ หางยาวเบิ่งทายเพิ่นพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้มันเต็มจอ มันใหญ่พี่น้องเบิ่งหางเพิ่นอุ้ยพี่น้องเบิ่งเครื่องเพิ่นนมสีเต่าชัดเจนเลยพี่น้องพูดอ่ะพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวมาฟังราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ก่อน45เด้พี่น้องงัวตัวนี้45แม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ บ่อายผู้ใดล่ะพี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นทับไว้แล้วเด้พี่น้องนี่เอาไปรุ่นเอา45เนาะ เอามาตัวเดียวนี่บ่ โอ้เอา ย่างเข้ามาอ่านฝากเบอร์โทรบาดนี้ครับ
เบอร์โทรบ่ครับ
ครับ
091 ครับ
091
839
839
7846 ครับ
7846เพิ่นมาจากไสฮึ
อ๋อมาแต่คำม่วง
คำม่วงกาฬสินธุ์บุ้ยพี่น้องงัวงาม45เพิ่นเปิดไว้ทองแล้วเด้พี่น้องเอาไปรุ่นเอา บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเบิ่งงัว สุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับผม เบิ่งบรรยากาศ ใส่เดี๋ยวเอาเพิ่นก่อนเด้อนี่เนาะง่วนบ้านเฮาเนาะมีอยู่หลาย ใส่ได้ใส่แน่ ว้าโธ่ไปเบิ่งงัวสีสันพี่น้อง แม่ลูก ลูกกับแม่เพิ่นว่าแม่กับสีแดงลูกกับสีแดง แม่โบเต็มพิกัดเบิ่งหูเพิ่นพี่น้องหูเต็มพิกัดเลยหูเพิ่นเต้าจากโค้งแน่ เพราะว่าแม่เพิ่นให้นมลูกป้าดเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องป้าดลูกโยกลูกแรกอยู่ว่าซั่นเบิ่งหูเพิ่นลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นสีสันตนโตงามเบิดสุกหม่องพี่น้องน้ำไตดียังน้อยๆอยู่พี่น้องลูกเพิ่นนั่น
แม่กระทับแล้ว
แม่กระทับแล้วอ๋อพึ่งทับพี่น้องใส่พ่อได้ไหว
อันช็อกโกแลต
โอ้ใส่เจ้าช็อกโกแลตป้าโทสีช็อกโกแลตยังใส่ช็อกโกแลตอยู่มันสีมันสิบ่เปิดโทบ่ดีแต่ว่าลูกงามพี่น้องเบิ่งหน้าตาเบิ่งยืนยก ซื้อ2ได้3ในท้องเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าเจ้าช็อกโกแลตในท้องเพิ่นเพิ่งทับพี่น้องเพราะลูกเพิ่นน้อยอยู่เปิดเท่าใดบัดนี้
55
55เด้พี่น้องแม่ลูกตัวนี้55เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ราคางัวถ้าฟังตามนี่ผมว่าราคาเริ่มขยับเนาะ คนมาซื้อหลายเด้ยางเลาะเบิ่งนี่คนกำลังมาซื้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฟ้าวโทรมาเอาไปเข้าข้อเข้าข่ายซ้ำงัวมันสิขึ้นหลายกว่านี้เนาะอ่ะฝากเบอร์โทรในบัดนี้
091
091
675
675
4506
4506อัน
พ่อหลีดกุดชุม
ฮะ
พ่อหลีดกุดชุม
พ่อหลีดกุดชุมยางไปเบิ่งกับงัวงามกันน่ะ นี่อันเบิ่งช่องสมหวังงัวงามไหนน้ำเนเด้อนี่เพิ่นเข้ากับงัวหันหน้ามาจักหน่อยนานละเดี๋ยวสิเอาออกปก พ่อหลีดกุดชุ่มพี่น้องเพิ่นมาจากกุดชุ่มแถวบ้านคำพักน้ำเพิ่นบ่หรือบ้านใด
ไปสอนค่ะ
ฮะ
ไปสอนกุดชุมโลด
โอ้กุดชุ่มโหลดเพิ่นว่าเนาะอ่ะ ตัวนี้แม่นี่ท้องแล้วเพิ่นพึ่งทับแต่ว่าลูกสาวงามเพิ่นเปิดไว้แค่4โอ้55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ ฝ้าวโทรพี่น้องมันงามลูกสาวงามพี่น้องนะ แม่ก็ใส่ไว้แล้วแสดงว่าแม่ให้ลูกดีดี ลูกซ้ำนี่ยังทับแล้วเนาะโอเคเลย อ่ะย่างต่อพี่น้อง ใส่ล่ะ
สี่ตัวนี่ก็ไทยในห้อง
ใส่
นี่ละอีแดงหัวโล้นแล้วก็อีโบดลูกมันแล้วก็อีปุ่น
ปาด4ตัวเท่าไหร่ก่อน
สี่ตัวนั่นเอา62,000
4ตัว62,000พี่น้อง นี่แม่สาวตัวนี้เดี๋ยวเด้อสิไล่เป็นตัว แม่สาวหัวโล้นธรรมชาติพี่น้องนี่หัวโล้นเด้นี่เดี๋ยวสิไล่ตัวบักภูกับแมนเนาะ
แม่น
บักภูกับแมนนี่บักภูน้อยกับแมนเอาไปขุนพี่น้องเอาไปขุนบักภูน้อย แม่สาวนี่กับแมนแม่สาวนี่กับแมนนี่เอา3ตัวนี้4กับแม่นี่ แม่บดบด4ตัว62โอ้4ตัว62นี่แม่สาวนี่ไล่ไหม บักภูน้อยแม่บดกับแม่สาวตัวนี้62พี่น้องผู้ใดสนใจก็ฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพื่อนใดนี่1 2ผู้น้อย3แม่โบด4แม่สาวน้อย62เพิ่นเปิดไว้ อ้าวมาแม่มาบอกเบอร์โทรหรือเอาเบอร์โทรเก่า
คือเก่าเบอร์เก่าผู้เก่าจ้า
โอ้ เพิ่นมาจากกุชุ่ม ยโสธร เบอร์เก่ากับแม่สาวอ้อกับแม่ ลูกที่เพิ่นเปิดไว้55อันนี้62 4โตได้พี่น้องบ่แม่นตัวเดียว4โตสาว2แม่แยกลูกหนึ่งลาบักผู้น้อยหนึ่ง บ่หรือลูกแม่กันนี่แม่ลูกกันบ่นี่
แม่ลูก
โอ้นี่แม่ลูกเด้พี่น้องลูกสาวอันนี้สาว
นี่สาวนี่แม่ลูกกันนี่
นี่แม่ลูกนั่นแม่สาว62เพิ่นเปิดไว้ใส่กัน4ตัวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องกับแม่ ลูกแม่ผสมแล้ว55เนาะ55อ้าวเบอร์เก่าเด้อพี่น้องทบทวนอีกแน่ก็ได้ตัวเอา
091
091
675
675
4506
4506นี่เบอร์นี่เด้อพี่น้องโทรมาเลย
ก็หกตัวนี่ก็
ไม่ต่อรองได้หลายเพิ่นว่า
ได้อยู่เด้
<laughs> ได้อยู่เนาะ
ความแสนไป
โอ้คุยกันได้เพิ่นว่าเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาน
ความแสนไปคุยกันเลย
โอ้ต่อใส่กันเบิดนี่เนาะโอเค โอ้อะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ ย่างมาสายทางพี่น้องมาเบิ่งงัวงามทางพี่น้อง อ่ะบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องมาชมทางพี่อีก งัวหลายดิพี่น้องชมภูบุตรมื้อนี้งัวหลายคือคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศแม่สาวหน่อยเนาะ แม่นเบิดบ่นี่โอ้เพิ่นได้สายเท่ามา
ตัวละ 16
งัวงามคูตัวละ16งัวงามคูพี่น้องสีเท่า
ครับครับครับตัวละ16,000ครับ
อันนี้เด้
ตัวละ16,000มีสี่ตัวครับ
ห้วย โอ้นั่นก็แม่น
ครับนั่น16,000
ปาดไล่ละ16,000เดี๋ยวสิไล่จากตัวแรก อันนี้ก็16,000พี่น้องนี่ อ้าวมาเบิ่งแม่สาวเพิ่นนี่ อ้าว นี่16,000พี่น้องแม่สาวหน่อย16,000ตัวที่หนึ่ง16,000ตัวที่สอง
ครับ
สีสันดี
ครับ
เครื่องดี
ครับ
ต้นโตดี เป็นลำปีแล้วบ่ต้องเป็นอีกเพิ่นว่าย่าว่าลาด16คือกัน ตัวนั้นก็16โอ้ตัวนี้สีสันดีสีสนิมนี่พี่น้องโบสเต็มพิกัดเขาเอิ้นโบสเต็มพิกัด16ตัวนี้คือกันพี่น้องขาวนวลงาม16คือกันสี่แม่สาว โตท่อกันสีคนละสีสองตัวนี่สีขาวสองตัวนั่นสีแดงไล่ละ16เพิ่นว่า โอ้ต่อใส่กันพี่น้องต่อใส่กันสี่ตัวเอาไปเขาคอเขาฟาร์ม เบิดแล้วบ่มีอีกอยู่บ่
ตัวละ13ครับอันนี้
อ๋อยังตัวละ13จักตัว
13สองตัวครับ
โอ้นี่ไล่ละ13 2ตัว1 13 2 13นี่เด้
15,000ครับ
อันนี้15 10,000กับ500โอ้10,000กับ500พี่น้อง
ดีตรงนี้ครับ
โอ้ยเอาไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนราคาซ้ำนี่เพิ่นว่า
แต่ว่าเป็นหมูกระโดนเนาะครับ
เนาะโอ้บ่มีขาดทุน10,000กับ500เด้พี่น้อง
ครับผม
ต่อเอาเนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่าให้ไต่หมื่นเพิ่นว่ามันถูกแล้วเพิ่นว่า เอ้ามีความสามารถต่อเอาพี่น้อง
ครับผมตัวละ13ก็ต่อได้ตัวละ16ก็ต่อได้
อ่ะ 13 10,500ตัวละ16ก็ต่อได้เบิดปาดเพิ่นได้มามื้อนี้พี่น้องชุดบักใหญ่
ตัวละ 15,000ก็
ต่อใส่กันเบิดสู่โตเอาไปตั้งฟาร์ม
ได้ครับ
ได้หลายกว่านี้เนาะต่อได้บักหลายเพิ่นว่าเอ้าฝากเบอร์โทรได้ครับบัด
086
086
8555
8555
328
328
กับพ่อเนี่ยครับ
พ่อเนกจาก
รักภักดีฟาร์มเหรอครับ
ฮะ
รักภักดีฟาร์ม
รักไงก่อน
รักภักดี
รักภักดีฟาร์มโอ้รักภักดีฟาร์ม
ครับผม ของหมอแมทเหรอครับ
โอ้ของหมอแมท
ผมเป็นพ่อเฒ่า
โอ้ผมเป็นแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นตัวรักภักดีฟาร์มนี่เป็นแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นผมเขาเบิ่งฟาร์มเพิ่นประจำ
ครับผม ครับผม ครับผมแต่ว่ามันงัวฟาร์มหรอกขันมักไปฟาร์มเนี่ยหมูเลือดลอยครับ
อุ้ยชุดใหญ่พี่น้องนี่ชุดใหญ่ มีแต่งามๆซุ่มนั่นเนาะรักภักดีฟาร์มนี่มีแต่งามๆเพิ่นว่า
ครับผมครับผม ครับ
สุดยอดเลย
ครับผม
สิไปเยี่ยมเพิ่นอยู่จักเทื่อขออนุญาตเพิ่นไปอยู่
ครับผม
10
ยินดีครับยินดีไปเลย
10,000 กับ 500ได้นั่น
ครับผม
อันนั้นไล่ละ13เด้
ครับผม13
อันนั้นไล่ละ16พี่น้องโอ้ยพี่น้อง4ตัว16อ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อฝากบ้านสมหวังงัวงามนำแน่
16ครับ4 ตัว ครับผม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 
ครับผมเอายังต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพี่ มาเบิ่งงัวงามพี่น้องทางพี่เบ้ยเพิ่นเคยเอามาไว้ไกลเถงามหลายเลยพี่น้องพุ่น บักใหญ่พี่น้องทางพี่บ่ฮู้เขาผู้ใดแน่อ่ะพาชมมาพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นกำลังต่อรองมาเบิ่งงัวใหญ่พี่น้อง ปาดพี่น้องพุ่นนะปาดโธ่บักใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องบ่ฮู้ของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้อ่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศไป ชมการต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการต่อรอง <laughs> เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายนำเนาะพี่น้องเนาะ โซ่โค้งโซนทางผีเป็นงัวใหญ่พี่น้องเป็นงัวใหญ่งัวแม่ลูกงัวใหญ่งัวโคมเป็นโซนเป็นโซนไปเนาะพี่น้องเพิ่นผูกไว้เพิ่นกำลังต่อรองกันเพิ่นก็เลยบ่รบกวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ของผู้ใดตัวนี้ คู่นี่ของผู้ใดเนาะจะมางามแต่เนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วบ่ลูก ใส่งัวเจ้า นี่บ่นี่แม่นอยู่บ่นี่ ห่วย เปิดเท่าใดโคมนี่
ผมนี่เปิด45ครับ
45โอ้ยมาพ่อนายห้อยอันรูปรอนายห้อยหน่อยย่างเข้ามาหางัวกันน่ะ อันแม่สายหูสายเท่าลูกสาวสีแดงแล้วพัฒนามาแล้ว45บ่ลูก เพิ่นมาจากไส
สารคามครับ
สารคาม45เด้พี่น้องนี่ แม่ลูกลูกแม่แม่สายเท่าโบดเต็มพิกัดสายหูแต่ว่าลูกสาวมาบามันแล้วพี่น้อง45แดงจึงครึ่งแล้วลูกสาวเพิ่นนั่นแม่เพิ่นสายเท่า สายหู45สายโค้งสางอันนี้ลูกสาวเพิ่นมาทางบามันแล้วลูกผสมแล้วพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นใส่อีกลูกบานนี่45เด้อเปิดจำไว้พี่น้องตัวนี้บ่
ตัวแดงหัน
ตัวแดงตัวแดงใหญ่ๆนั่นบ่ลูก โอ้ตัวแดงใหญ่ๆมันท้องซะบ่ลูก อ๋อบ้านทองอยู่บ้านทองอยู่เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิด33,500
33,500เพิ่นว่าพี่น้อง33,500ต้นโตดีดีสีสันดีคัก เนื้อหนังดีพี่น้องอุ้ยเครื่องดำหางยาวพี่น้องตันจือลือ33,500โอ้33,500พี่น้องใส่อีกลูก
แล้วก็โต
เฮ้ย
ตัวนี้ครับ
บักผู้น้อยงัวแปลกพี่น้องอุ้ย พ่อหมื่นอยู่บ่ลูก
เก้าห้อง9,500ครับ
โอ้ยนั่นเห็นบ่พ่อหมื่น95บ่แม่นตัวน้อยแต่วันจอยจักหน่อยเนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นลืมเอาหญ้าให้มัน <laughs> ตัวนี้น้อย อันให้ตาต้นอ้วนตัวจอยๆแล้วบ่ให้มันมันก็เลยจอยเพิ่นว่า95เพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคาถูกๆ95ใส่อีกลูกว่านี้
หมดแล้วครับ
โอ้เบิดแล้วไปยืนใส่กับตัวใหญ่ๆเจ้าเอาออกปกเคยเบิ่งอยู่บ่บ้านสมหวังงัวงาม <laughs> เคยอยู่บ่เอาฝากนี่เด้อมันสิดูเจ้าอ้าว ฝากเบอร์โทรเจ้าบ้านนี่
084
084
95
95
222
222
95
95ห้อยหยังล่ะ
หอยชิ้นครับ
ห้อยคิด บ่
หอยชิ้นครับ
โอ้ห้อยคิดหรือชิน
ชิ้นครับ
โอ้ห้อยชินห้อยชินมาจากไสก่อนล่ะฮึ
สารคามครับ
สารคามห้อยชินสารคามได้มาแม่ลูกลูกแม่แม่โค้งสางแม่สีเท่าโบดสายหู45เด้เนาะตัวนี้เนาะ45ใส่อีกก่อนล่ะโอ้ตัวนั้น33,500บักผู้น้อย9,500โอ้ยเพิ่นได้มามื้อนี้เอ้ามันหมานเด้อลูกเด้อได้ขายทุกตัวเด้อฝากบ้านสว่างว่างามน้ำแน่โอเคครับผมย่างต่อพี่น้องพอได้หอยหน่อยขายงัวจริงพี่น้องอ่ะ ย่างมาโซนนี่พี่น้องมาเบิ่งโซนนี่นำแฟนคลับแฟนเพจอยากให้ทายบ้านๆแต่ว่าเพิ่นมีอยู่แต่ว่าบ่ฮู้เจ้าของเพิ่นพี่น้อง บ้านๆลูกบ้านๆแม่บ้านๆงัวบ้านๆเฮาหลายเด้พี่น้องเนาะ เบิ่งงัวบ้าน
ซื้อตัวใด
เบิ่งพี่น้อง ของหอยบ่น้อยๆนี่
แม่น
ตัวเท่าไหร่ครับนี่
นี่8,500
8,500ซุ่มนั่นเด้ครับนั่น
ฮะ
ซุ่มนั่นเด้
นั่นน่ะ
ครับ
ขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้ว
ยังตัวเดียวนี่
ยังตัวเดียวนี่8,500แม่สาวน้อย8,500แม่บ้านๆพี่น้อง85เพิ่นเปิดไว้ ยังตัวเดียวเพิ่นว่าแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นอยากให้ทายแม่บ้านๆน้อยๆมาให้เบิ่งได้ล่ะพี่น้องนี่บ่พอหมื่น85พี่น้องเพิ่นมาจากไสเหรอ มาจากไส
มาจากบ้านหนองยามาร้อยเอ็ด
น้องอย่ามาเราเอ็ดเฮานี่พี่น้อง85แม่สาวหน่อยๆบ้านๆนี่ล่ะงัวบ้านเฮาพี่น้องเอาไปแพร่ไปพื้นไปปล่อยไว้จักทองตาย่ามใดออกลูกมาจึงเห็นเพิ่นว่า85บ่พอหมื่นพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
093
093
1192
1192
556
556เพิ่นมาจากพ่อสมชายหนองยามาร้อยเอ็ดเฮาอุ้ยพี่น้อง85เด้พี่น้องนี่
พอสมชาย
โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องต่อรองเอาอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับ อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพี่ อ่ะบ้านสว่างงัวงามสิพาเลาะชมไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องมันหลายโซนแน่นนะ ย่างพี่น้องย่างไป เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะคอยย่างไปนำ อุ้ยงัวหลายอีหลีพี่น้องเบิ่งงัวหลาย อ่ะ โอ้งัวเสือเสือผู้ใดน้อนี่พี่น้องเสือ งัวเสืองัวเสือพูดอะนาเสือ ซาโลเล่สาย เนื้อพี่น้องแต่ว่าพันเต็มเสือ อันนี้ก็สายเนื้อเพิ่นขายสายเนื้อพี่น้องเพิ่นขายเป็นราคาเนื้อ ยางต่อมาทางพี่น้อง ทางนี้จะเป็นสายเนื้อพี่น้องสายเนื้อเป็นสายเนื้อ อ่ะ ยางต่อพี่น้อง อ่ะ ยางผ่านมาอีกสายหนึ่ง ไปโซนนอกเลยพี่น้องอ่ะ ผ้ายางเลาะตาน้ำ งัวหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้โดยเฉพาะถ้าสายเนื้อแล้วเพิ่นจะผูกไว้พี่น้อง เพิ่นจะผูกไว้จะบ่มีในห้อยเฝ้า <laughs> เพิ่นได้ขายกันแล้วบ่จักเนาะอู้ยไปเบิ่งสายหูอีกคู่หนึงพี่น้อง
ไม่รู้นะไม่รู้นะ
ใส่ แม่ลูกบ่ แม่ลูกลูกหยัง
ลูกเมียครับลูกเมีย
อุ้ยลูกแม่ดิพี่น้อง
ลูกแรกด้วยยานลูกแรกด้วย
โอ้ลูกแรกอยู่แม่สีสนิมแม่สีออกกาบไรลูกสาวลูกแรกเพิ่นว่า ลูกสาวเดี๋ยวมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นนี่เครื่องพาพี่น้องเครื่องพาสูง145ได้นี่ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้อง ลูกสาวงามเนาะโอ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวมาแดงแล้วต้นโตดีดีลูกสาวเพิ่นเลี่ยมโตจัดพี่น้อง โอ้ลูกสาวงาม แม่ลูกลูกแม่ลูกสาวงามพี่น้อง ต้นโตสีสันสุดยอดเลยนั่นแม่เพิ่น โคมนี่เปิดเท่าไหร่
37,000ครับ
37,000เพิ่นว่าอุ้ยหล่ะคืองามแต่งามได้อีหล่ะพูดน่ะย่าวอาลาดน้ำไตงามงามพี่น้อง สายพัฒนามาแล้วพี่น้องนั่นแม่เพิ่นเด้นี่37,500บ่
37 4ต่อรองได้ครับ
โอ้ต่อรองกระไดเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นมาจากไสเหรอ
จากจตุครับ
จตุ101เฮาเอาฝากเบอร์โทรลูก
062ครับ
062
538
538
7594
7594 37 ซื่อๆครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์ผู้ใด
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ต่อรองได้ครับผม
จตุรับพนันฝากบ้านสมบัติง่วงงามนำเด้อ
ติดตามตลอดครับติดตามตลอด
ฮะ
ติดตามตลอดครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งงัวสายหูเพิ่นป้าโทพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่สายหูบักใหญ่พี่น้องป้าโทลูกเพิ่นพี่น้องพูดอะงามงาม บ่ฮู้เพิ่นสิอนุญาตบ่สายหูแฟนคลับสายหูพี่น้อง ห่วยห่วยห่วย อุ้ยพี่น้อง แม่บักใหญ่165บวกพุ่นละผมสูง170เกือบทอผมแม่ ผม175ป้าโทพี่น้องขออนุญาตเพิ่นสิได้บ่ ขออนุญาตครับผม
ครับผม
แม่ลูกเนาะ ใส่กับลูกสาวเพิ่นนี่บ่ลูกสาวเพิ่นป้าลูกสาวเพิ่นพี่น้องยาวอาลาดลูกสาวแม่เด้พี่น้องสายหูแม่ ลูกสาวเริ่มคุ้มหูได้แล้วลูกสาวเพิ่นพี่น้องมาบามันผสมแล้วเนาะ
บ่ครับบ่กำลัง
เฮ้ บ่ อ๋อกำลังแต่ว่าสูงขนาดพี่น้องใหญ่ ยาว หู
5022 หนองคาย
ลูกสาว แดงแล้วพี่น้อง
หรือว่าท่อทราที่ฟาร์ม
ลูกสาวเพิ่นมาแล้ว เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่
เอาอยู่ทางไหนรอครับเจ้าของรถนี่
ลูกสาวงาม
เอาคันยินประกาศแล้วกาศด่วนๆเด้อครับไปเครื่องรถเลยนะครับ
แม่บักใหญ่สายหู มาฟังราคาน้ำเพิ่นบาทนี้ เปิดเท่าไหร่
52ไอ้ 5022หนองคาย
เปิดเท่าไหร่ 45เด้พี่น้อง
หรือว่าท่อทราที่ฟาร์มครับ
สองตัว 45 แม่บักใหญ่ป้าโทษพี่น้องพูด
เอาได้ยินประกาศแล้วกลับไปเครื่องรถเห็นด่วนๆนะครับ
เบิ่งเจ้าของเพิ่นกับสูง
อีกคันหนึ่งครับ
ป้าด มันสูงอีหลีเด้พี่น้อง
95มหาสารคาม
โอ้เนาะท่วมเลย ลูกสาวงาม
เจ้าของรถทะเบียน
ลูกสาวมาบามันแล้วพี่น้อง
95 มหาสารคาม
45เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยพี่น้อง
ครับได้ยินประกาศแล้วก็ขยับรถนะครับ
45เพิ่นเปิดไว้
อันนั้นหมายเบิ่งรถของเรานั่นหมายเด้
เพิ่นมาจากไส
จากสุวรรณครับ
อ พอมาดูว่าพอดีแล้วมวย
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาเนาะ เอาฝากเบอร์โทรนะครับบัด
087
087
917
เอาคันที่มีป้ายเป็นหมายเบิ่ง
917
8568
คันมีป้ายเป็นลงงัวเรียบร้อยยัง
8568 45 40หยังก็ล่ะ
เอาเบิ่งทางด้าน
45ครับ
45 แม่ลูกลูกแม่แม่บักใหญ่ลูกงามงามพี่น้อง45ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
หน้าของด้วยกันน่ะ ครับเอาพี่น้องครับที่มาซื้อวัวซื้อควายนะครับ
อย่างต่อพี่น้องมาสี่โซนหนึ่งพี่น้อง มาทางพี่พี่น้อง
เอาซื้อเอาไว้พ่อนะครับเด้อ
เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
ซื้อเนื้อรถบ่เป็นยังครับฝากไว้ก็ได้ครับ บ่มีรถครับมาติดต่อทางกองแม่การเลย
โอ้ยพี่น้องตัวนี้ บักใหญ่อ่ะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงาม
เอาคันมันเถื่อซื้อไว้เลยครับมีหลายซื้อหลายครับซื้อแล้วฝากไว้ก็ได้
ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ชมพูบุตรก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครบทุกโตแต่ก็ได้หลายพอสมควร
เอาคันไหนลงเรียบร้อยครับเอาจะแม่กับซอยๆกันเด้อ
ค่อยพ่อแม่พี่น้องได้ไปอัปเดตราคางัวราคาควายกับของอยู่ของอยู่ฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะ
ขับเครื่องออกสักก้อนครับพี่น้องยังลงมันเบิดอยู่
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามที่ช่วยกัน
ด้านนอกก็ยังหลายกันอยู่ครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาแล้วก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
เอานั้นได้สิออกซากันจังน้อยครับเพราะว่ารถมันหลายนะครับเนาะ
ผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้อง
เอาฝากบอกพี่น้องครับเอาบอกกันต่อไปครับเด้อผู้ที่มาซื้อมาขายครับ
ร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
สาย